สวัสดีครับ พวกเรา Big Ass คุณกำลังชม BTV ข่าวล้ำนำบริการ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในเมืองพัทยานะคะ นานากำลังพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หมู่บ้านช้างพัทยาค่ะ และที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกโซเชียลนะคะ นั่นก็คือคาเฟ่มองช้างพัทยานะคะหรือที่เราเรียกกันว่ามองช้างคาเฟ่คือสถานที่แห่งนี้เนี่ยนะคะ จะมีน้องช้างค่ะ มาเดินเล่นให้พวกเราได้ชมแล้วก็จิบกาแฟกันไปนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่นะคะ นอกจากเราจะได้สัมผัสบรรยากาศสวยๆ ชิลๆแบบนี้แล้ว เรายังจะได้พูดคุยกับทางด้านของผู้บริหารหมู่บ้านช้างพัทยา ผู้ที่ก่อตั้งแล้วก็ริเริ่มมองช้างคาเฟ่แห่งนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปคุยกันกับคุณลูกปัดเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกคุณผู้ชมเอาไว้นะคะ ว่าเดี๋ยวจะพามาพูดคุยกันกับผู้บริหารหมู่บ้านช้างพัทยานะคะ และผู้ที่อยู่กับเราตอนนี้ค่ะ คุณลูกปัดปุริมปัดชัยคำนะคะ ผู้บริหารหมู่บ้านช้างพัทยา คุณลูกปัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้โหมาถึงที่นี่นะ ทีมงานบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ทั้งต้นไม้น้องช้างน้องชะนีอย่างที่เห็นนะคะ
ค่ะ
ต้องขอย้อนถามกลับไปค่ะว่าเอ๊ะที่มาที่ไปแล้วอะไรทำให้เกิดมองช้างคาเฟ่ขึ้นได้คะ
โควิดค่ะ <laughs> คือจริงๆแล้วเงี้ยค่ะ คือเราเป็นหมู่บ้านช้างพัทยา
ค่ะ
แล้วก็หมู่บ้านช้างพัทยาเนี่ยปกติจะรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วก็คนไทย
ค่ะ อ้อ
แต่ว่าอย่างนี้ค่ะ คนไทยสมัยก่อนหน้านี้
ค่ะ
จะไม่ค่อยได้นิยมอาจจะเป็นเพราะว่าการสื่อสารอาจจะน้อย
อือฮึค่ะ
หรือว่าการประชาสัมพันธ์อาจจะน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่พอปัดมาช่วยใช่ไหมคะ คือช่วยคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอปัดมาทำตรงนี้เนี่ยปัดมองว่าสิ่งที่ปัดชอบคือการไปเที่ยวคาเฟ่
ค่ะ
แล้วตัวปัดเองเนี่ยมองว่าการถ่ายรูปด้วยความที่เราอ่ะก็คือเป็นนางแบบด้วย
อา
ทุกคนก็จะแบบว่าพาไป ถ่ายแบบอะไรแล้วก็รับงานต่างๆแล้วก็จะเห็นคาเฟ่หลากหลาย
ค่ะ
คราวนี้เราก็มองว่าเราชอบถ่ายรูปที่หมู่บ้านช้าง
ค่ะ
เพราะว่ามันมีวิวเยอะ
อืม
มีหลายคนยังไม่รู้ว่าที่เนี่ยมันพัทยานะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีต้นไม้มันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่แบบว่าธรรมชาติ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าอย่างนี้ค่ะโควิดเนี่ยปัดทำทุกวิถีทางเลย
ค่ะ
ก็จะเป็นเต้นไลฟ์สดหาเงินทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ขายกล้วยนะคะ
ค่ะ
ให้ช้างคืออย่างนี้ค่ะ ช้างต้องกินวันละ200กิโลกรัมต่อ1เชือกต่อ1วัน
โอ้โฮค่ะ
น้ำ100ลิตรต่อ1เชือกต่อ1วัน เป็นเงินหลายล้านบาทมากต่อเดือน
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราไม่มีรายรับเลย ไม่มีแม้แต่1บาท
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยปัด เห็นพ่อน้ำตาไหล ปัดเห็นพ่อกำลังจะโดนยึดที่
ค่ะ
25 ไร่ ปัดเห็นปัญหาที่พนักงานเดือดร้อน ปัดเห็นปัญหาของช้างหลาย ๆ อย่าง ปัดกลัวว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเราแย่แน่แล้วเลยมองว่าเราทำคาเฟ่ดีไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอบโจทย์คนไทย และสิ่งสำคัญที่สุดคือเราซื่อสัตย์กับลูกค้ามาก
ค่ะ
แต่ในลักษณะที่เป็น Family คือเป็นครอบครัว
ค่ะ
มันไม่ถนัดเลยมันไม่ใช่อาชีพที่เราถนัดเลยกับการบริการเรื่องอาหารหรือเครื่องดื่ม แต่เรารู้สึกว่าถ้าเราทำด้วยใจคงไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้
ค่ะ
เราก็เลยอ่ะเอาเปิดเลยละกันคาเฟ่
ค่ะ
เปิดเลยว่ามองช้างคาเฟ่
อืม
ปัดเห็นว่าการขี่ช้างลงน้ำของเราเนี่ยเป็นเอกลักษณ์
ค่ะ
คือไม่เหมือนที่อื่น คือหมู่บ้านช้างพัทยาเนี่ยเปิดเป็นที่แรกของประเทศไทยเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เกี่ยวกับปางช้างเพื่อการท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ
ก็จะมี40 กว่าปีแล้วเกือบ50 ปีแล้ว สมัยก่อนชื่อพะเนียดช้างพัทยา ถ้าคุณพี่อยู่ในเมืองพัทยาเนี่ยจะต้องผ่านซอยพะเนียดช้าง
ค่ะ
แยกพะเนียดช้างนั่นคือของคุณพ่อปัด แต่เดิมปัจจุบันเปลี่ยนมาเป็นหมู่บ้านช้างพัทยาได้
ค่ะ
30 กว่าปีแล้วชื่อนี้นะคะ แล้วปัดเองเนี่ยก็เป็นควานช้างด้วย ปัดขี่ช้างลงน้ำปัดรู้สึกว่าอุ้ย ฟินมีความสุข
ค่ะ
ถ้าสมมติมีใครเห็นเราขี่ช้างลงน้ำมันคงจะดี มันเป็นไอเดียที่ออกมาเองว่าแบบว่าทำคาเฟ่ตรงนี้เลยละกันตรงนี้เลยเพราะเรามีที่ตรงนี้อยู่แล้ว
ค่ะ เออ ค่ะ
เรามีจุดตรงนี้อยู่แล้ว เดิมเป็นที่ผูกช้าง
ค่ะ
ตรงนี้เป็นที่ผูกช้าง นักท่องเที่ยวขี่ช้างลงมาซ้ายมือจะมองเห็นช้างเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
เราเลยมายืนอยู่ตรงช้างที่ผูกมองไปบ้างเฮ้ยมันทำไมมันสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวยค่ะ
ก็เลยถ้าคาเฟ่อยู่ตรงนี้น่าจะสวยก็เลยบอกช้างและควานช้างเชิญ move ค่ะอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาเป็นคาเฟ่แทน
อา ค่ะ
ทุกคนก็ร่วมด้วยอย่างเป็นอย่างดี ก็เลยเกิดมองช้างคาเฟ่ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ อืมค่ะตรงเนี้ยต้องถามเลยนะคะว่าเปิดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างนักท่องเที่ยวชอบไหมคะ
ตั้งแต่ก่อนเปิดแล้วค่ะนักท่องเที่ยวโทรมาตลอดเลยเปิดหรือยังคะเปิดหรือยัง
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นเพราะมุมถ่ายรูป เราเป็นคนชอบถ่ายรูป
ค่ะ
เราเป็นคนที่ มีทีมงานที่ดีในเรื่องของการตกแต่ง เราก็เลย ทำมุมต่างๆนานาหลาย ๆ อย่างเนี้ยค่ะ ก็เลยได้มุมถ่ายรูปเยอะ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวก็ชอบค่ะตอบรับดีโดยเฉพาะคนไทยแม้เราชอบลง
ค่ะ
Facebook กันอยู่แล้วเราชอบลง
ค่ะ
Instagram กันอยู่แล้ว
ค่ะ
ดังนั้นปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าคุณพี่เองก็ต้องลง
ใช่
ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วหลายมุมดังนั้นไม่แปลกที่คนไทยจะตอบรับดีขนาดนี้
<laughs>
แต่ว่ามันเกินคาดค่ะ
ค่ะ อืม
มันเกินคาด ตอนแรกคิดว่าเราเอาแค่5โต๊ะ
ค่ะ
5โต๊ะพออย่างน้อยก็มีเงินหมุนเวียนให้กับช้าง ปรากฏว่ามันกลายเป็น 50 โต๊ะก็ไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้คือต้องเอาฟางมาตั้งเอาแคร่มาตั้งหลากหลาย
ค่ะ
ก็ต้องขออภัยลูกค้าที่ไม่มีที่นั่งหรือว่ามาแล้วแบบว่าอาจจะแบบว่าอุ๊ยล่าช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่าจะมีลูกค้าเยอะขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะมาที่นี่แล้วนอกจากจะได้มาชมบรรยากาศดีๆก็ได้ทำบุญไปในตัวด้วยนะคะเดี๋ยวพักกันก่อนช่วงหน้ามาจะมาถามคุณลูกปัดนะคะว่ามาที่นี่แล้วเนี่ยต้องสั่งอะไรทานบ้างพักกันครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
นี่คุณลุงครับ ทีวีที่บ้านคุณลุงสัญญาณไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีอะไรดีๆจะมาแนะนำคุณลุงครับ BNet จาก BTV เขามาแรงกับโปรโมชั่นใหม่ ขยับนิดติดละคุ้ม เดิมคุณลุงรับชมเคเบิลทีวีอย่างเดียวเนี่ยเดือนละ 300 บาทถูกไหมครับ ขยับเพิ่มเพียง 490 บาท วันนี้ได้แบบ 2 in 1 ทั้งเน็ตแรง 30 เมกและรับชมเคเบิลทีวีฟรี โดยไม่ต้องเสียค่าอุปกรณ์หรือค่าติดตั้งใดๆ แม้แต่บาทเดียวเลยครับคุณลุง เอาลุง
ลุงรีบไปติดก่อนนะพ่อหนุ่มเอ้ย
BNet จาก BTV ขยับนิดติดแล้วคุ้ม
ถ้าพูดถึงอินเทอร์เน็ตที่แรงและบริการที่รวดเร็ว
BTV วันนี้เราอัปเกรดไปอีกขั้น เข้าใจคนพัทยา และหันมาให้บริการอินเทอร์เน็ตที่ก้าวผ่านความล้าหลัง สู่อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในระบบ Fiber to the Home ที่พร้อมรองรับทุกรูปแบบชีวิตยุคใหม่ BTV High Speed Net ให้บริการบนเครือข่ายที่พร้อมที่สุด ครอบคลุมแล้วทั่วทั้งเมืองพัทยา แรงเต็มสปีดกับความเร็วตั้งแต่ 10 ถึง 100 เมกะไบต์ติด BTV High Speed Net วันนี้ รับชมเคเบิลทีวีกว่า 120 ช่อง ฟรี พร้อมการดูแลหลังการขาย ด้วยช่างที่มากประสบการณ์ และบริการที่รวดเร็วกว่าใครตลอด 24 ชั่วโมง สะดวกสบายไปกับการชำระค่าบริการที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส 7-Eleven ทุกสาขา เพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะอัปเดตชีวิตได้อย่างราบรื่น และสะดวกสบาย
เปลี่ยนมาใช้ BTV High Speed Net เพื่อชีวิตที่สุดกว่า
สอบถามโทร 038 225 333
กลับมาคุยกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะกับน้องลูกปัดปุริมปัดชัยคำผู้บริหารหมู่บ้านช้างพัทยานะคะสักครู่ถามค้างไว้ว่าถ้ามาที่นี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
signature ที่ไม่ควรพลาดต้องสั่งทานนี่มีอะไรบ้างคะ
คือถ้าเป็นเครื่องดื่มเนี่ยปัดอันนี้ส่วนตัวนะคะแนะนำเป็นอเมริกาโน่น้ำอ้อย
ค่ะ นี่เลย
เพราะว่าน้ำอ้อยเนี่ยคือสัญลักษณ์ของช้างอยู่แล้วช้างชอบอ้อย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนนี้มะพร้าวก็เหมือนกันช้างก็ชอบทานเหมือนกัน
ใช
ก็จะแต่ว่าของเราเป็นสมูทตี้มะพร้าวคือ
่ ว้าว
สดๆเลย
ค่ะ
นะคะเป็นแบบมะพร้าวสดๆเลยค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ
ส่วนอาหารค่ะ
นี่เลยต้องมีโลโก้ของมองช้างคาเฟ่ด้วยนะ
อ่าอ่า ใช่แล้วอุ้ยได้อยู่ค่ะ
โอ้ตกใจ อ่ะแล้วยังมีอะไรน่าทานอีกบ้างคะ
คือจริงๆที่เนี่ยเป็นคาเฟ่นะคะมองช้างคาเฟ่แต่คราวเนี้ยอย่าลืมว่ามันเป็นสไตล์ของควานช้างของหมู่บ้านช้างอะไรอย่างนี้นะคะดังนั้นก็จะต้องมีส้มตำมองช้างอันนี้อืย่าพลาดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อ ม
แล้วก็มีพิซซ่าด้วย
ค่ะ
พิซซ่าของเราชีสนี่ยืดแบบฉ่ำค่ะ
ค่ะ
ต้องทานนะคะส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์ของควานช้างไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ข้าว เขาเรียกอะไรไข่เจียวมองช้างหรือจะเป็นไก่ทอดมองช้างอันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะและอีกสิ่งสำคัญก็คือต้มยำกุ้งควานช้า
ค่ะ ว้าว
งอื
ข
ค่ะนั่นแหละค่ะ
เอาล่ะอยากจะรู้เป็นยังไงต้องมาที่นี่นะคะมองช้างคาเฟ่อยู่ในหมู่บ้านช้างพัทยาค่ะมาถึงช่วงนี้ให้น้องลูกปัดพูดคุยกับคุณผู้ชมทางบ้านเล็กๆน้อยๆรวมถึงแนะนำด้วยนะคะว่าเราจะสามารถติดตามแล้วก็
ค่ะ
ติดต่อที่นี่ได้อย่างไรบ้างเชิญค่ะ
ได้ค่ะก็สำหรับ ทุกท่านที่อยากที่จะมามองช้างคาเฟ่นะคะ โทรมาก่อนก็ได้ค่ะ 0656924291 แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้รับจองนะคะก็คือ
ค่ะ
walk in มาได้เลย
อืม
นะคะแล้วก็ติดตามเพจมองช้างคาเฟ่แล้วก็ Instagram มองช้างคาเฟ่ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณลูกปัดที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการนะคะในการพูดคุยแล้วก็ทำให้เราได้รู้จักมองช้างคาเฟ่มากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนติดตามให้ได้กับ BTV Plus นะคะวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราสมเกียรติคุณกำลังชม BTV ข่าวล้ำนำบริการ